เท่าไหร่ตอนนี้มีเท่าไหร่
มีไม่ถึงพันนะคะเจ๊เพนแต่ว่าฉันจ่ายเจ๊เพนสองร้อยได้ไหมคะ
ไอ้เด็กเหลือขอเนี่ยฮะเอาฉันไปได้ยังไงเนี่ยฮะเอามา เอามาสิ
ยาย
อะไรคะคุณนี
ยาย
มีอะไร
ฉันมีเรื่องจะรบกวนยายอะจ้า
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
ยาย พอดีหนูว่า ตกงานนะยาย หนูก็เลยอยากหาค้าขายเล็กๆน้อยๆอะค่ะยายแต่บ้านหนูอะมันอยู่เข้าไปในซอยลึกมากเลยยาย หนูมาเดินดูบ้านยายอะค่ะ อยู่ติดถนนทำเลค้าขายอะมันดีมากเลยหนูก็เลยอยากจะเช่าบ้านยายอะค่ะตรงหน้าบ้านนิดหน่อยขายกับข้าวอะค่ะไม่รู้ว่ายายจะให้เช่าไหมคะ
ไม่เช่าหรอกค่ะมาขายได้เลยไม่คิดค่าเช่า
จริงเหรอคะยาย
จริง
ขอบคุณมากเลยค่ะยาย
พรุ่งนี้มาขายเลยนะ
ขอบคุณ ได้เลยค่ะยายขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ กับข้าวไหมจ้ากับข้าวจ้า ถุงละยี่สิบจ้า กับข้าวจ้า กับข้าวไหมจ้า สวัสดีค่ะเจ๊เพน
สวัสดี นี่ยายนีเธอมาขายกับข้าวที่นี่เหรอ
ค่ะ
อื ม ดีเลย จะได้มีตังค์ใช้หนี้ฉัน มา จ่ายมา
เจ๊เพนคะ ฉันเพิ่งมาขายอะค่ะ ตอนเนี้ยก็ขายได้แค่สองถุงเอง เดี๋ยว อีกสักพักใหญ่ๆได้ไหมคะเจ๊เพนหรือค่ำๆมาค่ะเจ๊เพนค่อยมาเก็บ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนเย็นฉันมาเก็บ ตามนั้น ขายอะไรมั่งอะเนี่ย
ได้ ก็เนี่ยค่ะมีแกงฮังเลต้มจืดค่ะแล้วก็วันนี้ทำน้ำพริกกะปิด้วยเจ๊เพนช่วยอุดหนุนหน่อยไหมคะ
ดี ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยว่ะ วันเนี้ย ฉันเอานี้แล้วกัน เป็นดอกเบี้ย ฉันไม่กินข้าว เอานี่เป็นดอกแล้วกัน
กับข้าวไหมจ้ากับข้าวไหมจ้า ยายซื้อกับข้าวไหมจ้า
มีอะไรมั่งอะ
มีต้มจืดจ้ะยายวันนี้จะทำต้มจืด
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
รับรองเลยจ้ะยายมีต้มจืดแล้วมีแกงฮังเลแล้วก็มีน้ำพริกกะปิจ้ะยาย
เหรอดูไม่กล้าหน้าสวยๆก็น่าจะอร่อยนะ
ขอบคุณค่ะยายทำสุดฝีมือเลยค่ะ
ถุงเท่าไหร่คะ
ต้มจืดต้มจืดยี่สิบบาทถ้าเป็นแกงฮังเลสี่สิบจ้ะยาย
เหรอเอายี่สิบก็แล้วกัน
ได้จ้ะยาย นี่จ้าถ้าอร่อยพรุ่งนี้มาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะยาย
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณค่ะยาย
จ้า
กับข้าวจ้า
แม่สวัสดีค่ะ
เมจิเลิกเรียนแล้วเหรอ
ค่ะแม่ขายดีไหม
ก็ขายได้เรื่อยๆนะลูกแล้วไม่มีการบ้านเหรอ
อืมทำหมดแล้วทำแต่โรงเรียนแล้ว
เอ อกินข้าวยังลูกกินอะไร
อุ้ยวันนี้มีอะไรกินบ้างอ่ะ
อ้าวเจ๊เพ
นี่
น
เป็นไงขายดีไหมวันเนี้ย
ก็ได้นิดหน่อย
ท่าทางจะขายดีนะ หืม
ได้นิดหน่อยนะคะเจ๊เพน
จ่ายฉันมา สามพัน
โอ้โหเจ๊เพนตั้งสามพันฉันยังขายไม่ถึงหรอกค่ะเจ๊เพน
อะไร แล้วฉันจะได้ไหมเนี่ยฮะ
ฉันจ่ายดอกไปก่อนได้ไหมคะเจ๊เพน
ดอกเบี้ยอ่ามีไหม เท่าไหร่ตอนนี้มีเท่าไหร่
มีไม่ถึงพันนะคะเจ๊เพนแต่ว่าฉันจ่ายเจ๊เพนสองร้อยได้ไหมคะ
เอาเป็นดอกเบี้ย
ฉันต้องเก็บไว้เป็นทุนซื้อกับข้าวพรุ่งนี้ค่ะ
ฉันก็ไม่ได้อยากได้หรอกนะดอกเบี้ยนะนะฉันอยากได้เงินต้นด้วย อ่ะสองร้อยก็สองร้อยมาดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เมื่อเช้านะต้มจืดเธออร่อยมากเลยนะเนี่ยเธอเอาใส่ถุงให้ฉันด้วย รวมเลยฉันคิดดอกเบี้ยเลย นี่เอาถุงใหญ่ๆนี่ให้ฉัน นะ แล้วพรุ่งนี้จะได้ไหม
ฉันทยอยจ่ายคืนได้ไหมคะเจ๊เพนถ้าสามพันวันเดียวฉันคงไม่มีหรอกค่ะ
ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะนะ
ค่ะเจ๊เพนขอบคุณนะคะ
เฮ้ยไอเด็กนี่ยังไงเนี่ยฮะ
แม่ทำไงอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปเร็วเร็วเร็วเอา ไอเด็กคนนี้นี่เร็วเร็วหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดเดี๋ยวนี้นะเอาแกงฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย
ฮะเอาแกงฉันมาเดี๋ยวนี้นะนี่ได้เด็กเหลือขอเนี่ยฮะเอาของฉันไปได้ยังไงเนี่ยฮะเอามา
มันไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เอาใจเย็น อุ้ยน้องใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาสิ นี่ นี่เด็กเหลือขออยากได้ทำไมไม่ซื้อเองมาเอาของฉันทำไมฮะ
ก็เมื่อกี้ยังป้ายังไม่จ่ายตังค์เลยเอาของเขาฟรี
นี่แกเป็นใครแกมาว่าฉันฮะ
เจ๊เพนเจ๊เพนใจเย็นก่อนนะคะเด็กตัวเล็กนิดเดียวมานี่มานี่มากับน้าเร็วเร็วเร็ว
นี่เธอเธอไปช่วยมันทำไมนะเด็กเหลือขอเนี่ยมันเป็นญาติเธอเธอรู้จักมันเหรอฮะเหลือขอเนี่ยเธอจะไปช่วยมันทำไมฮะแกรู้จักมันหรือไงยายนีฮะ
มานี่มานี่ จะเอาอะไรจะเอาอะไร
ค่ะ
จะเอาต้มจืดเหรอ
นี่มันเป็นลูกใครหลานใครเนี่ยมันทำตัวแบบเนี้ยยายนี
ไปให้ตาค่ะตาหนูไม่สบาย
นี่เธอไปช่วยมันทำไมฮะ
เจ๊คะเจ๊
เธอรวยนักหรือไงฮะ
ไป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 รีบไป
ไปเลยรีบ
ถ้าเธอรวยเธอ
ไปเลย
ไปนะ
ทำได้เนี่ยเธอเอาตังค์มาใช้หนี้ฉันไม่ดีกว่าเหรอฮะ
เจ๊ฉันขอแล้วนะคะเด็กมันตัวเล็กนิดเดียวอะค่ะเจ๊
นิสัยไม่ดีจริงๆเลยมันเป็นลูกเต้าเหล่าใครเนี่ยแล้วเธอน่ะเธอรวยนักหรือไงฮะเธอไปช่วยมันเนี่ยฮะ
เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันจะหาเงินมาคืนเจ๊แล้วกันนะคะวันนี้เจ๊กลับบ้านไปกิน
เบื่อแล้วแต่แกก็แล้วกัน อวดร่ำอวดรวยจนแล้วยังไม่เจียมอีก ช่วยคนนั้นช่วยคนนี้
แม่เจ๊เพนเขาก็พูดถูกนะแม่จะให้แกงน้องเขาทำไม
ก็ให้เข้าไปถุงเดียวไม่เห็นเป็นไรเลย
โอ้แม่แม่ดูอย่างเจ๊เพนดีเขาขี้เหนียวจะตายเขารวยเอารวยเอานะแม่
ถ้าไอ้รวยนะ เราเอาเปรียบคนอื่นอย่างเจ๊เพนน่ะแม่ก็ไม่เอาหรอกเมจิ สู้เราอยู่อย่างเงี้ยมีพอมีพอกินแล้วก็แบ่งปันคนอื่นน่ะมันไม่ดีกว่าหรอลูก แกงถุงเดียวอ่ะ มันไม่เอาเราจนลงหรอกลูก มันก็จริงของแม่
ปะ
เก็บของกลับบ้านกัน
มาเลยแม่ เดี๋ยวหนูช่วย
เมจิ เดี๋ยวเราไปแจกนะ
ได้จ้ะแม่
ตามากินข้าว
อืม มีอะไรกินแล้วลูก ฮะ
ต้มจืด
โอ้ต้มจืดเหรอ หนูเอามาจากไหนเนี่ย ฮะ
เขาให้มา
โอ้ใครให้มานะลูก
แม่ค้าขาย
อืม หนูน้อยขอบมุนเขาไหมวาวาขอบคุณเขาไหมที่เขาให้มาเนี่ย
ขอบคุณแล้วค่ะ
อ๋อแล้วเขาว่าไง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเหรอ
ใช่
อืมดีดีดี
ตาเดี๋ยวหนูเอาไปใส่จานให้นะ
เออ ใครนะใจดีให้